สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ครับมื้อนี้คนภูพานครับพาท่านผู้ชมมา ร่วมรับฟังเทศนาธรรม ของหลวงพ่อนิยม วัดป่าท่าวารีศรีสาครดอนวิเวก ครับเชิญกัลยาณมิตรครับ รับชมไปพร้อมๆกันเลยครับ
อืม เพิ่นก็เลยขอให้สร้าง เอ่อ เพิ่นสร้างเฮ็ดหยังพญานาค เพิ่นสร้างเป็นเครื่องหมาย ให้ลูกหลานรู้จักว่าที่ตรงนี้เป็นที่อยู่ของพญานาค ซึ่งเป็นลูกศิษย์หลวงปู่หลา หลวงปู่หลาเพิ่นว่าเมตตาทรมานนาคตนนี้ นั่นก็ตอบทำนี้ก็พอดอก ก็ต้องใส่ให้มันถูก แต่ว่าพระเจ้าพระสงฆ์สิไปไหว้จังซี่มันก็บ่ถูก อืม แต่ว่าเอาเหตุนั้นน่ะมาเป็นสิ่งเตือนใจของพวกเราว่าโอ้ตั้งแต่พญานาคที่เรานับถือเพิ่นก็ยังเคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ตั้งตนอยู่ในศีลในธรรม แล้วเฮาผู้ศรัทธาเพิ่นนี่เฮา สิมาห่างเหินศีลธรรมได้จังใดเนี่ยเฮาก็ต้องเตือนเจ้าของเอาตนนั้นมาเตือนที่ละเป็นเหตุนะก็ขอยุติเรื่องพญานาคไว้ส่ำนี้ซะก่อนมื้อนี้ คันสิอธิษฐานไหว้วอนขอพรหน้าขี้หน้าข้าเนี่ยสำเร็จเนี่ยไหว้พรพระเจ้านี่แห่งสิสำเร็จคักเนี่ยเพราะว่า พระพุทธเจ้าเนี่ยบ่มีหยังที่ประเสริฐกว่าแม่นบ่ล่ะ เออบ่มีสิ่งใดที่จะเลิศประเสริฐกว่าพระพุทธเจ้า ท่านขอสำเร็จได้นั่นนะ เอออันนี้มันขอได้อยู่แต่ความสำเร็จนั่นน่ะเออมันยาก กัมมุนาวัตถิโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมใครอยากได้อันใดก็เฮ็ดเอา เลือกได้ เลือกเกิดบ่ได้แต่แห่งเลือกที่จะทำคุณงามความดีได้ เออ สมบัติในมนุษย์ในมนุษย์โลกนี่โอ้ยหลากหลายเลือกเฮ็ดเอาทำเอา อยากได้ดี เฮาก็เฮ็ดเอา เออบ่อยากได้ดีก็เฮาเฮ็ดเอา นี่ล่ะเฮ็ดให้สมหวังหรือบ่สมหวังก็อยู่ที่การกระทำของแต่ละท่านแต่ละคนนั่นเด้ ส่วนการตั้งสัจจะอธิษฐานไหว้วอนขอพรเป็นการผูกใจอีกประเภทหนึ่งซื่อๆดอกแต่ว่าคันผูกหลงแล้วบ่เป็นตาผูกเด้ อ่าหลงว่ามันสิอุบัติขึ้นมาโลดหั่นน่ะ คันเฮาผูกใจเฮาแล้วเฮาต้องตั้งใจเด้สาธุเด้อด้วยอานุภาพแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีพระพุทธปฏิมาเป็นสักขีพยานข้าพเจ้าขอตั้งสัจอธิษฐาน สมาทานอุโบสถศีลตลอดไตรมาสสามเดือนเนี่ย ขอให้ข้าพเจ้าจงได้ดวงตาเห็นธรรม ตั้งสัจจะอธิษฐานเอาตั้งใจเฮ็ดบาดนี่อันนี้เป็นผล เออบ่ผลหน่อยกับผลหลายละบ่ได้ผลหลายกับผลน้อย อืมคันใบวับๆแล้วขอแล้วก็นอนทาเนี่ยก็แล้วโลดแล้วล่ะอืมมันเป็นจังซั่นเด้พญานาคคือกัน เออไปขอม่อนถาว่าเพิ่นสิมาซอยมันก็แล้วคือกันน่ะยากอยู่ เออแต่ว่าไอ้เรื่องคำอธิษฐานสัจจะอธิษฐานเนี่ยบ่มีแต่พวกเฮาดอกพระพุทธเจ้าละพาเฮ็ดมาก่อนนั่นน่ะ พิธีกษัตริย์แห่งหลายพิธีพงพิธีพราหมณ์มันมาแต่พุ่นละ เออกันสิเว้าไปแล้วก็ได้ เออสิลืมของเก่าก็บ่แม่นละบัณฑิตนักปราชญ์ทั้งหลายก็ได้ เออเฮาก็เบิ่งเลือกเอานั่นล่ะเลือกเอาแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลบัดนี้ เออถือว่าเป็นเนื้อเป็นหนังเออเป็นสะเก็ดคันเป็นต้นไม้ก็เป็นสะเก็ดเป็นเปลือกเป็นกระพี้ซะ เออบัดหาส่วนสิลมของหายใจก็คือลมหายใจหม่องเดียวให้มีสติท่านน่ะธรรมะ แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์คุณงามความดีทุกประเภทรวมลงอยู่ หม่องลมหายใจเข้าออกนี่ล่ะ ท่านรักษาตรงนี้ได้เนี่ย หูลมเข้าหูลมออก หูไปหูมาน่านเข้าก็มีกำลังพอก็ ดิ่งลงสู่ความสงบไปเห็นเจ้าของโอนตนอยู่สบัดเนี่ย เห็นเจ้าของสว่างสบาย มีเฉพาะความรู้สึกโดดเด่น โอ้ยเย็นจ่อยๆบ่มีหยังพุ่นแล้วลืมเจ็บลืมปวดพุ่นแล้วบัดนี้ปล่อยวางเลยเพิ่นหั่นน่ะปล่อยวางแล้ววางฮอดลมหายใจบัดนี้ เออวางฮอดพุทโธบัดนี้นั่นล่ะ แต่ก่อนสิวางพุทโธได้ก็ต้องเข้าหาพุทโธซะก่อน เออก่อนสิวางลมหายใจก็ต้องเข้าหาลมหายใจซะก่อน เมื่อได้ที่แล้วมันปล่อยเลยนั่นเออเข้าใจบ่ล่ะ นั่นนะ ต้องเข้าด้วยความมีสติเจริญเนี่ยว่าเจริญฌาน อืม การเพ่ง การเพ่งการกำหนดรู้จังซี่ล่ะเออยายเอ้ย ไม่ใกล้ฟังนั่งใกล้ห้วยเด้ออย่าอย่าพากันนั่น โตนี่ล่ะ ตนแรกเป็นที่พึ่งของตน อันนี้ล่ะสำคัญอย่างยิ่งเลยให้พวกเฮานี่ฝึกให้มันได้เลย เออคันบ่ซั่นพลาดเด้ เออให้ทานนี่มันอานิสงส์นี่พอให้อึดบ่ให้อยาก เกิดเป็นสัตว์ก็บ่อึดบ่อยากซั่นเด้ เกิดเป็นเทพบุตรเทวดาก็มีสมบัติทิพย์ เกิดเป็นมนุษย์ก็บ่อึดบ่อยากซั่นเด้ แต่บ่สามารถห้ามอบายภูมิได้พลั้งเผลออาจพลาดไปเป็น สัตว์เดรัจฉานได้ตกนรกได้ แต่สิเป็นหยังก็บ่อึดบ่อยากอานิสงส์ทานเนี่ย แต่ว่าคันอานิสงส์การรักษาศีลกับภาวนาเบิ่งลมหายใจเข้าออกห่วย แห้งเด้ อานิสงส์ศีลของเฮานี่มีหิริโอตตัปปะสองธรรมธรรมสองข้อนี่ล่ะ เออเป็นฐานสำคัญน่ะในในการรักษากายวาจาใจของตนให้เรียบร้อยหั้นนะ อันนี้เนี่ยยังสิปิดประตูอบายภูมิได้ แล้วคันก้าวเข้าไปสู่ภาวนาอันนี้แห่งใครตัดกรรมตัดเวรเข้าสู่มรรคผลนิพพานคือยังอัน พระยังพระองคุลิมานหั่นน่ะ เออดาบ เออ เปื้อนเลือดอยู่หั่นน่ะ ทั้งตนทั้งโตนี่ไม่ได้กินข้าวน่ะซากศพน่ะฆ่าคนน่ะแล้วก็ยังหมายสิฆ่าพระพุทธเจ้าอีกน่ะ แต่เป็นหยังก็ยังสำเร็จอรหันต์นั่นวะ นั่นน่ะบ่ทันได้ว่านะโมบ่ทันพุทธังธัมมังสรณังคัจฉามิซ้ำ อืม แค่พระพุทธเจ้าบอก เฮาหยุดแล้วเด้ เออมีแต่เธอล่ะบ่หยุดสิมาบอกให้เฮาหยุดในเฮาหยุดแล้วบ่ต้องบอกเฮาดอก เนี่ยหยุดก่อนสมณะหัวโล้นหยุดก่อนสมณะหยุดก่อนว่าซั่น เออบ่ต้องบอกเฮาดอกเฮาหยุดแล้วมีแต่โตล่ะบ่หยุดเออ เฮาหยุดทำบาปทั้งปวงแต่ว่าเธอยังบ่ทันหยุดการทำบาปหยุดกึกเลยได้สติว่านั่นสติตัวนี้สำคัญนี่ว่ะ เออก็ย้อนเพิ่นว่าไว้สติสัมปชัญญะนี่เป็นธรรมที่มีอุปการะ ธรรมอื่นๆมาก เออ ฟังแต่ว่าเป็นธรรมะที่มีอุปการะต่อธรรมอื่นๆนั่นน่ะ ลองพิจารณาเบิ่งแหม เออสติตัวนี้ล่ะ เออตัวห้ามนรก ที่โกรธขึ้นเขาให้มีสติดอกนรกอันเกิดขึ้นกับโทสะนี่ลงโลด นรกอันเกิดขึ้นจากโลภะถ้ามีสติ ปิดปึ๊บโลด เออ นรกอันเกิดขึ้นจากความลุ่มหลง พอมีสติปั๊บเนี่ยมันก็ปิดปึ๊บโลดอ่าประตูอบายภูมิน่ะ เพิ่นยังให้ฝึกสติ การฝึกสตินี่บ่มีแต่นั่งหลับตาได้ยาย ขายของอยู่ก็ฝึกได้ ย่างไปย่างมาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาฝึกได้เฮ็ดกับข้าวกับน้ำเฮ็ดอาหารอาหารปัดตาดคือยังยายค่อมเนี่ย ตื่นขึ้นมาแล้วก็ฝึกเจริญฌานแล้วเลยออกไปเพ่งไว้ตาดอยู่หั่นแคกแคกแคก การเพ่งการกำหนด เอ่อการเข้าไปเบิ่งเนี่ยเรียกว่าเจริญฌาน สิเจริญในสิ่งใดสิ่งใดก็ย่อมมีพลังพลังพลังในสิ่งนั้นสิ่งนั้นล่ะ เออนี่ล่ะคำว่าฌานฌานก็ได้ เออได้ทั้งกำลังกายได้ทั้งกำลังใจ นั่นน่ะได้ความสะอาดสะอ้านบ่เออ นั่นล่ะ ให้พากัน นี่บุญใหญ่เด้อยายเด้อ บุญไว้ลงทุนแม้แต่สตางค์แดงเดียวแม่นเด่นเอ้ย เออเจ้าไปอาศัยลูกบ่ได้เด้ เขาเฮ็ดกับของเขาบ่แม่นของเฮาโตไผโตมันอันเนี้ย อืม นี่ล่ะ ตนแลเป็นที่พึ่งของตนก็มืออัตตหิอัตโนนาโถตนแลเป็นที่พึ่งของตน โกหินาโถปโรชิยาคนอื่นใครเล่าจะเป็นที่พึ่งเราได้นี่ล่ะหมายถึงบุญถึงบาปถึงนรกสวรรค์ถึงมรรคผลนิพพานนี่ล่ะ อืมเฮาต้องตนแลเป็นที่พึ่งของตนเฮ็ดเอาทำเอา เออถูกย้ายนั่นล่ะ บ่มีแต่ย้ายไม่เด่นเด้ ถูกย้ายนั่นล่ะเบิ่งเอาของไผของมันรักษาหัวใจไผหัวใจมัน อันอื่นๆน่ะอย่าปล่อยมันออกไปมันเที่ยวมันนักท่องเที่ยวจังว่ามันบ่จบบ่สิ้นจังเสียใจเนี่ย การไปเบิ่งคนอื่นนี่การท่องเที่ยวน่ะเก่งคันมันมาเบิ่งเจ้าของนี่เออ บ่เก่ง คันเฮาเบิ่งเจ้าของเมื่อใดมันก็เห็นเจ้าของโลด เห็น เห็นชัดเจนซ้ำ เห็นว่ามันคิดดีคิดบ่ดีนั่นล่ะมองเห็นน่ะ เออ เห็นคำเว้าคำจาเนี่ยนะคำเว้าคำจาดีหรือบ่ดีจังซี่ล่ะเห็นการกระทำการกระทำดีหรือบ่ดีจังซี่ล่ะนี่คำว่าเห็นของเจ้าของ เราเลยเห็นเพื่อหยังเพื่อแก้ไข นั่นนะเพื่อแก้ไข เพื่อแก้ไขนำไปเพื่อความปล่อยวางนั่นล่ะยาย หม่องสุดท้ายคือหม่องปล่อยวาง คือหม่องบ่เอาฮู้แล้วบ่เอาสุขก็บ่เอา ทุกข์ก็บ่เอาแต่ก่อนสิบ่เอาสุขบ่เอาทุกข์ได้ก็ต้องไปฮู้สุขฮู้ทุกข์ซะก่อนฮู้เรื่องของสุขของทุกข์ซะก่อนซะเด้ มันเป็นจั่งซั้นถ้ายังบ่ฮู้มันมันปฏิเสธบ่ได้เด้มันสงสัย ก่อนสิหายสงสัยได้ปล่อยวางได้ก็ต้องเข้าไปเบิ่งมันเห็นมัน เอออย่าไปแล่นหนีจากมันนี่คือความจริงเรื่องเจ็บเรื่องปวดนี่เป็นสัจธรรมน่ะ เอาเอาละมันเนี่ยอ่าในละ